พี่น้องมามื้อนี้ กินข้าวเปียกเส้นเหลืออ่าก๋วยจั๊บญวนนะครับเด้อมาแซ่บๆนำกันพี่น้องมา หมูเด้งนี่พี่น้อง มื้อนี้พิเศษหมูเด้งนี่มื้อนี้ บ่มีตีนไก่เนาะ อืม แซ่บๆเหมือนกัน อืม ริมโขงพี่น้อง ข้าวเปียกริมโขงหนองภูริแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องมาเด้อ อืม อืมอืม อืม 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 แซ่บๆพี่น้อง ได้หยังกินเที่ยงเนาะพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้องพี่นะ อืมรส ข้าวเปียกริมโขง บรรยากาศมาฝากนะเพื่อนๆนี่บรรยากาศริมโขงด้วยนะครับ บรรยากาศริมโขง อ่าทักทายเพื่อนๆนะครับอ่ากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ข้าวเปียกนี่บรรยากาศ ร้าน ร้านกาแฟน้องภูริอ่ะเอาบรรยากาศมาฝากลมกำลังเย็นสบายเลยพี่น้องนี่ ลมเย็นสบายเลยมื้อนี้บรรยากาศนะครับเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับนะกินแซ่บๆนำกันพี่น้องได้หยังกินเนาะเที่ยงเนาะมื้อนี้พี่น้องครับ อ่าทักทายเพื่อนๆนะครับอ่าสำนี้แหละครับเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับเนาะ อ่าสวัสดีครับผม